มาเด้ก็มาดิครับ เนิร์ดว่ะ ด่านอะไรวันนี้ด่านสองฝั่ง โอ้ย
Nurse อีกแล้ว Nurse love you
โรงเรียนมิดวิด
สู้นะ
โอ้เจอเนิร์ดสามตาติดกูผ่านจริง
อย่าอย่าเพื่อน Nurse สามตา ไปแล้วนะครับเข้าไปแล้วนะครับ
เฮ้ย จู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 อยู่เฉยๆอย่ามาทางนี้ ผมเป็นคนดีไม่เคยแกล้ง killer เอะจะ อุ้ยเกือบแล้วกู มาแล้วครับจังหวะนี้ ผมวิ่ง ผมเล่นผมเร่นผมรัน
จะบอกว่าคิวคนเดิม
จะอุ้ย
ล็อกเครื่อง
คิวคนเดิมแต่เพื่อนไม่ใช่คนเดิมนะเพื่อนจะต้องใจดีกว่าเรามากแน่ๆเลย นายไม่เห็นเราหรอกเราเนียนที่สุดในสามโลก นายอย่าหันหลังแค่นั้นเป็นพอนั่นไงกูบอกแล้วอย่าหันหลัง
อ่านแล้วจะเอะตัวเอง
เอ้าไม่เห็นเออ ตามึงบอดแล้ว เฮ้ยตามันบอดจริงๆนะ
เราเนียนเปล่า
ไม่เนียนเอาหัวชมพูมาเลย วันหันหลังมาแล้วรอบนึงนี่
<laughs>
มันอยู่ในส่วน
มีพิสูจน์ตนอะ
ไม่มีผมไม่มี
โหเครื่องอยู่ตรงโทเทมสองอัน
ได้อยู่ ได้หรือเปล่าวะ
ได้อยู่เท่ากับ
ได้ หัวใจมันดังเกินไปจนใจผมเต้นระรัว มาเร็วมาเร็วพี่น้องครับ ปั่นเลยครับจังหวะนี้ โอ้ใช้กล่องด้วยโอ้สุดยอดไปเลย
อืม
เฮ้ โอเคพุ่มไม้จะช่วยผมได้ ผมเชื่ออย่างนั้น เอ้าไม่ช่วย
ไม่เนียนเหรอครับ
ทำไมผมไม่เนียนเมื่อกี้ยังเนียนอยู่เลย โอ้โหไปมีดอีกแล้ว ไอ้หนู มึงจะไปมีดไปไหน โอ้เก้าเก้าชิบหาย ถ้ากูจะตาบอกให้ผมป่านนี้หลุดไปเร็วนี่
<laughs> จะไปรู้ได้ไงว่าเสาอยู่ตรงไหนนึกว่าเสาอยู่ตรงมุมนี้เลยก็เลยไม่กล้าบอก
มันไปบูนี่มาดึงได้เลย อ้าวคนเจ็บก็มาอะไรวะเนี่ย
เครื่องหิน
ไปด้วย อย่าบังอย่าบัง
ตอนนี้หิน
โอ้ผมไม่ชอบการวิ่งผ่านตรงนี้เลย
นี่ นี่อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำแม่งเดินผ่านกี่วันก็ไม่ค่อยเจอ
ไปบูนละ
ทำไมเสียงหัวใจมันหวั่นมันไหวแปลกๆวะ
ถ้าว่างแล้วแวะมานะจ๊ะ ปั่นคนเดียวเหงาเหงานี่จุดตนไม่ได้ใช้
เฮ้ยผมไม่ชอบเลยว่ะ ผมไม่ชอบที่เสียงหัวใจมันเต้นตลอดเวลาอย่างนี้
<laughs> มันมีอะไรอ่ะเขาเรียก
มึงเดินหรือไงวะ
เดินแล้วมั้งไม่วิ่งแล้วมั้ง ได้ยินเสียงใครร้อง
เฮ้ยมึงยืนนิ่งหรือจังได
แกหิวได้เปล่า
ไม่ได้ไม่ได้นี่
เขาสนายเปล่า
ไม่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  ไม่รู้ไม่รู้ตอนเนี้ย เออเบาแล้วเบาแล้วเสียงไปทางบูนนะไปทางบูน เอานี่ก่อนไอ้หนู พี่ skill check ได้ไว ปั่นได้สองนะพี่น้อง หัวหมูเดสกา เฮ้ยมึงมาจากไหนวะ
เขาหลุดไปแล้วนะ
ตอนบิงแม่งโคตรเสียวเลย โอ้กูยังรอดอยู่
เครื่องเกือบเสร็จแล้วอะตรงบูน
ปั่นเลยปั่นเลยอ่ะ
ไม่ไม่ผมผมอยู่ผมอยู่ข้างล่าง
อ่ะอ่ะ
มันไล่ผมมา
ขึ้นไปดิ คุณขึ้นไป ขึ้นไปเลยนี่ จ้าเอ๋ โอ้มีเครื่องตรงนี้ด้วย
อยู่ใกล้เพื่อน
ไล่ใครวะ
ไม่ได้ไล่ใคร โซนโซนอ่ะ
ขอเสียงคนดูอยู่หน่อยครับ มีใครบอก
ปั่นก่อนอยู่เพื่อน
ปั่นอยู่ปั่นอยู่ โอ้สปินเบิร์ดได้ไงวะนะ ดึง อ๋อ มันไปดับบูน ไอ้หนูดับบูนรู้จักดับบิวไหม ดับบิวทำให้วิ่งเดินหน้านะน้อง อ่า
มีเพื่อนปั่นอยู่ในห้อง
หนูเนี่ยเนี่ย
ตนใช่ป่ะคะโอเค
ตูม
เออจุ่มไปก่อนจุ่มไปก่อน
มาแล้วพี่น้อง แห่ไปแล้วหนึ่งรอบนี่
เพื่อนมาช่วยอีกแล้ว
กลางแมปอิสราเอล ตรงนี้ป่าวะเครื่อง โอ้โห จากที่จะติดแม่งจะดับไปแล้วนี่
อืม
จะแดดจะแดมด้วย มันอุ้มแล้วพี่น้อง มันอุ้มแล้ว
อยู่กับเพื่อนฮิวอยู่
อ๋ออ๋อ
มันมา
โอ้สไลด์มาเลย
เพื่อน พี่ไปช่วยเอง เกือล่วง
อ๋ออ๋อ เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวช่วงนี้ฮะ
คนนี้สองเฟสแล้ว
เฮ้ยโดนได้โดนได้โดนได้ มันอยู่ไหนฮะคุณจะตาเห็นบ่
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่เราอยู่กับเพื่อน น่าจะช่วยได้
เขาเฝ้าอยู่บนหัวแล้ว
เรากับเพื่อนกำลังวิ่งไปทางเดียวกัน
เขาพับไม้ห้อง มาดึงแล้วมาดึงแล้ว
ดึงเลยดึงเลยดึงเลย โอ้ยเพื่อนคนนี้มึงก็จะตายอยู่แล้วก็ยังจะดึง
บล็อกให้เพื่อนอยู่บล็อกให้เพื่อนอยู่บล็อกให้เพื่อนอยู่แตะให้ด้วยแตะเครื่องให้ด้วย ไล่ฉันอยู่ไล่ฉันอยู่ไล่ฉันอยู่ เอ้านึกว่าไม่รู้นี่ โอ้ไปมีดอีกแล้วมึงไปปรับแมนเด็ดไปเลยนะมึงไปปรับแมนเด็ดไปเลยนี่
โมโหโมโหโมโห
โอ้ย คือไม่ควรโดนแท้ๆ แต่มันกลับโดนเฉยเนี่ยที่งงนี่ คุณจาต้าคุณจาต้าโดดลงมาเลยนี่
เพื่อนอยู่ไหนอะ
มาเลยมาเลยมาเลยไม่เอาไม่ใช่คุณเมกนี่วะ เพื่อนเพื่อนมาช่วยแล้ว แล้วเครื่องมันไปไหนหมดนี่
อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงอยู่ตรงที่เราอะ
เดี๋ยวขอ ฮิวให้เพื่อนก่อน
อยู่กันก่อนก็ได้จะตายแล้ว
ฮิวให้เพื่อนอยู่
ตายหนึ่งว่ะ
เหลือเครื่องเดียว
เครื่องหนึ่งมีข้างบนตรงบูนอะ
อยู่บนหัวเลยนี่ ตรงบูนหนึ่งเครื่องกลาง
ใช่ใช่ตรงบูนใกล้ทางเดิน
กลางทางเดินหนึ่งเครื่อง
มันกระทืบ
ไอ้ตรงนี้หรือเปล่าเครื่อง ตรงนี้มีไหมหนอ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเราแตะเครื่องนี้ให้ มันโซนเครื่องนี้เพราะเครื่องนี้ใกล้เสร็จสุดๆแล้วไปแล้ว
เจอผม
โอเค ห้าสิบ เอ อาร์ ที เอ อาร์ ที เราอยู่กับเพื่อน นทำงาน
เจอผมเจอผม
จุกก้อนไอ้นุ่มจุกก้อนเจ็ดสิบแล้วไอ้นุ่ม แปดสิบ เก้าสิบ
เนียน เนียน กูเนียน
หนึ่งร้อย
อ้าว กูเนียน อ่าเนียนจริงวะ <laughs> Contact is real
บอกเลยใครจะใครจะเปิดก็เปิดผมรออยู่ข้างบนชั้นสอง
เปิดอยู่อีกฝั่ง ฝั่ง ฝั่ง ฝั่งมืดมืดฝั่งมืดมืด อยู่กับเม็กแล้วอยู่กับเม็ก ฟูสตาร์ขึ้นชั้นสอง ห้องที่มีรูอะจำได้ปะ อ้าว
เออ ยากจัง
เก้าแล้ว
กับมันฝั่งนี้ไง เนียนไว้เนียนไว้ มีเพื่อนรออยู่ตรงนี้ เปิดเลยเปิดเลยเล่นหน้าประตูให้หน่อย เม็กนี่มันหัวใจมึงคือกู้ภัยจริงเหรอเพื่อน
อุ้ยตกใจ อุ้ยตกใจอุ้ยมันหลอก อ้าว คุณสตาร์มีแทงหลังไหมนะ
ไม่มีแทงหลังอะไรล่ะนนท์แล้วปะ ไปเลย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 รอดไปเลยเออรอบสองก็ยังดี
สงสัยต้องพกบอโรตามาเรียว
ไปส่ง
อะไรวะ เรียบร้อยจบกันไปแล้วนะครับกับตานี้
<laughs> ไม่ดิ้นไม่ดิ้นเขาเลยมาส่ง
อ๋อโอ้ยใจดีนี่ จี จี ครับผม